เมนูแรกของเรานะครับจะปรุงในหม้อลักษณะเล็กๆแบบนี้นะครับจะเป็นชามเหมือนเป็นชามดินเผาของเกาหลีนะครับเราจะทำไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีครับ ผมเอาหม้อนะฮะมาตั้งไฟครับผมก็ไฟร้อนที่สุดเลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปนะครับ อันนี้ก็คือน้ำสต๊อกไก่นะครับ แล้วก็คอยให้น้ำเดือดครับระหว่างนี้เราเตรียมส่วนประกอบที่เหลือไข่ทั้งหมดสามฟองครับผม ปรุงรสนะครับด้วยมิริน แล้วก็ น้ำปลาครับ ใส่เกลือนิดนึงนะฮะ เราใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันนะครับก็ใช้ได้แล้วครับกลับมาที่น้ำสต๊อกไก่ของเรานะครับตอนนี้เดือดแล้ว ฟึบว้าวเดือดแล้วครับพอเดือดแล้วนะฮะง่ายๆครับผมเราใส่ไข่ทั้งหมดเนี่ยครับลงไปครับ รวดเดียวเลยนะครับ แล้วก็คนครับ หลังจากที่คนให้เข้ากันดีแล้ว ปิดฝาครับผม ลดไฟเล็กน้อยนะฮะลงมาเป็นประมาณไฟกลางครับแล้วเราก็คอยใช้เวลาประมาณห้านาทีให้ไข่ตุ๋นของเราเนี่ยสุกดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับข้อดีของเมนูนี้ก็คือว่า ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับแล้วเวลาที่ออกมาเนี่ยก็น่ารับประทานมากฮะไข่ก็จะมีลักษณะฟูขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับเราเสิร์ฟร้อนๆนะครับฝาก็จะกลับมากลายเป็นที่รองตัวชามของเราเนี่ยนะครับ ความอร่อยของเขานะครับก็มาจากความกลมกล่อมของซุปที่เราใช้ด้วยครับเสิร์ฟร้อนๆโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยครับ พริกแห้งนะครับเราหั่นเป็นเส้นๆ ตัวชามที่เราใช้เนี่ยนะครับการเสิร์ฟในหม้อเนี่ยจะช่วยรักษาอุณหภูมิของไข่ตุ๋นให้เราเนี่ยนะครับได้รับประทานอาหารร้อนๆตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีครับ แฟนๆ YouTube อยากทำอาหารให้อร่อยต้องชมรายการพลพรรคนักปรุงครับและเพื่อไม่ให้พลาดแม้แต่เทปเดียวง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่มนี้เลยครับ